สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาสอนจูนนะครับกล่องดันรางตัว วี หนึ่ง นะครับดันรางจิ๋วนะครับผมนะครับ อันดับแรกนะครับผมหลังจากลูกค้าได้รับกล่องแล้วนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตครับที่ปุ่มจูนนะครับ ปุ่มจูนทั้งสองปุ่มนะครับจะถูกจูนไปที่เก้าโมงเช้านะครับผมจูนไปที่เก้าโมงเช้านะครับ แล้วผมก็จะมีคู่มือแผ่นนี้ไปให้นะครับผมนะครับ สังเกตดูตามที่รูปเลยครับผมหมุนทางซ้ายนะครับผมจะเป็น หมุนซ้ายจะลดนะครับผมหมุนขวาจะเพิ่มนะครับผม ปุ่มหนึ่งครับ อันนี้ปุ่มสองนะครับผม อ่า นะครับ วิธีจูนนะครับผมเอาง่ายๆครับ หมุนซ้ายสุดนะครับ ปุ่มจะเริ่มที่ เจ็ดโมงเช้านะครับผม จูนอยู่ตรงกลางนะครับผมคือเที่ยงตรงนะครับ หมุนขวาสุดนะครับผมก็คือจะมาสุดอยู่ที่ ห้าโมงเย็นนะครับผม ปุ่มจูนจะหมุนได้แค่ ครึ่งนะครับผมไม่ได้หมุนไม่ได้หมุนจนจนรอบนะครับผมจะหมุนได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีจูนนะครับผม นะครับวิธีจูน จากที่ได้รับกล่องไปแล้วนะครับผมกล่องจะถูกจูนมาที่เก้าโมงเช้านะครับผม ถ้าใส่รถแล้วนะครับผมรถไม่แรงครับหรือยังไม่พอนะครับผมรถเดิมหรือรถ remap ก็ตามนะครับ ให้หมุน ปุ่มจูนทั้งสองปุ่มนะครับหมุนเพิ่มไป อย่างละหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเพิ่มไปก่อนอย่างละหนึ่งชั่วโมง นะครับผม รถ พูดถึงรถ remap ก่อนรถ remap นะครับผมไม่ต้องจูนเยอะครับผมจูนเต็มที่ไม่น่าจะเกินเที่ยงครับผมเพราะว่า ใน remap เขาน่าจะจูนแรงดัน แรงดันในกล่องหลักมาประมาณนึงแล้วนะครับผมเราก็สามารถเอาดันรางจิ๋วเนี่ยเติมเพิ่มเรียกให้มันรอบมันมาเร็วขึ้นได้ประมาณนึงนะครับผมไม่ต้องจูนเยอะนะครับเพราะว่าถ้าจูนเยอะนะครับช่วงบางช่วงจะอาจจะมีเสียงเคกเพราะว่า อาจจะที่กล่องด้วยกล่องบวกกับกล่องหลักที่ remap มานะครับผมอาจทำให้แรงดันช่วงช่วงนั้นมันเยอะนะครับทำให้เกิดเสียงเคกนะครับผม การจูนก็คือจูนเอาแค่วิ่งแล้วไม่ให้รถมีเสียงเคกแต่รถให้รอบมันมาเร็วขึ้นนะครับผม นะครับส่วน รถเดิมๆนะครับผมรถเดิมๆ ยังไม่ได้ทำท้ายรางนะครับผมก็จูนไม่เกินเที่ยงอีกเหมือนกันนะครับผมจูนเพิ่มได้ไม่เกินเที่ยงการจูนจะจูนไปทางขวานะครับผมเพิ่มไปทีละ หนึ่งชั่วโมงนะครับผมสมมุติว่ามันอยู่ที่เก้าโมงเช้านะครับผมเก้าโมงเช้า ก็หมุนเพิ่มเป็นสิบโมงนะครับตาสิบโมง สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับผมตามเข็มนาฬิกาของเราเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดรถทำให้รางแล้วรถเดิมๆนะครับที่ทำให้รางแล้วก็สามารถอัดแรงดันได้ตามใจชอบเลยนะครับผมจูนได้ตามใจชอบเลยเอาแค่ว่าเราชอบขนาดไหนเราจูนแค่นั้นนะครับผมนะฮะ วิธีการจูนนะครับผมเราจูนอย่าไปจูนดูควันนะครับผมให้จูนฟังเสียงเครื่องเป็นหลักนะครับว่าอ่ะเราจูนเพิ่มไปเยอะแล้วเสียงเครื่องเราเขกไหมเสียงเครื่องเราแก๊กไหมแค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดมันไม่เขกมันไม่แก๊กเราก็จูนเพิ่มได้สบายๆนะครับผม นะครับ หมุนขวาคือเพิ่มหมุนซ้ายคือลดนะครับผมก็มีเท่านี้เองนะครับข้อมูลการจูนนะครับผม แล้วก็รถที่ยังไม่ทำให้รางไม่ต้องจูนเยอะนะครับผมจูนเยอะรถจะอาจอาจจะทำให้รถวูบได้นะครับผมวูบเพราะอะไรวูบเพราะ ท้ายรางเปิดนะครับผมคือแรง limit แรงดันมันมันเกิน limit ของมันนะครับผมท้ายรางก็ปล่อยน้ำมันไหลกลับนะครับทำให้รถมีอาการวูบนะครับผมนะฮะ สำหรับดันรางจิ๋วนะครับจูนคู่กับ รถเดิมหรือรถ remap ก็ได้นะครับผมนะฮะ โอเคถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สาม แปด เก้า นะครับผมปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม